อ่ะ หลังจากลงไปยามรอบแล้วเนาะพี่น้อง ปรากฏว่าเนี่ยหั้นมีปลากระเดิดตัวหนึ่งกับมาหอยหน่อย <laughs> ว่าเพิ่นขอดไปแนมๆ <laughs> อ่ะ โอ้ อีกหลังหนึ่ง เขาจันทน์ แปนพี่น้องว่ามันตลาด นำคันฝอกคันฝายนี่ มันแปนดีเนาะ ว่ามันตลาดตะลี่เนาะ นี่ก็หม่องพกนก มีหม่องพกนก หม่องพกอันนั้นนำนี่ โอ้ เดี๋ยวสิได้มาจูดมาสุมจักมื้ออยู่ดอก เพราะว่ามันหกหลายเนาะพี่น้อง หกให้มันเป็นแปน อันนี้ทางงัวทางควาย อ๊บ สาวหมอแคน ก็บ่แม่น สาวหมอลำกับบ่าวหมอแคน เลาะแดนนาฝายเพิ่นว่า เลาะแดนนาฝาย ต้นยูคารีบตัด อันนี้คือเขตแดนกัน เขตแดนก็ไปทางนั้นเนาะ นี่ก็พอมาจูดอยู่นี่ จูดโลดนี่
โอ้ สิไหม้ต้นยูคา
มันลามแล้วไปนะ มันแปน นี่ก็แปนแน่แล้วล่ะวะ โอ้ ดอกบัวก็บัวกำลังขึ้นเลย ดอกบัว ดอกบัวกำลังขึ้น ทางฝายบัว บัวกำลังขึ้นเนาะพี่น้อง นี่ไม้นี่ เฮาบ่ มันว่าได้มันตายได้นี่ ต้องมาฟันเอา ไม้นี่มาฟันเอานี่ เฮ็ดหัวเฮ็ดฮาวเฮ็ดหยังได้เบิดนี่ อายุขาเอาอีหลีเด้ เฮ็ดหัว เขาซั่นเขาเจ้าสิมาเอา หรือว่าเฮาถิ่มว่าเฮาเชื่ออยู่
โอ้ย เขาสิมาเอาดิ
มาเอาแล้วเนาะ เจ้าของสิมา ตัด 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 เลื่อยเครื่อง ตัน ตัน แก่นเท่เด้นี่ โคกุจีตัวนี้ เพิ่นว่าโคกุจีพี่น้อง จุดจีแล้วว่ากุดจี โอ้ เนาะ กอหน่อไม้ ตายขี้ไปแล้วบ่จัก
ตายขี้ก็ใส่หลวกนี่
ตายขี้ที่เนาะ แต่ว่าปลูกใหม่ดอกหรอวะ ปลาไหล ปลาไหลเอาปลูกไว้ ตัดออกนะ เที่ยวทาง ทางเขาเที่ยว บ่ได้ค่อยออกมาไฮ่มานา เพิ่นว่า พี่น้องบ่ได้ออกค่อยมาไฮ่มานา บัวกำลังขึ้น ที่ต้นนี้บ่มีดอกปลา
นี่เบิดแล้ว
ฮะ เห็นบ่ ปลาฝน แต่ว่าฝนคักอยู่เด้อช่วง ตกแฮงอยู่เทื่อหนึ่ง อันนี้อันหวด หวดนี่ไข่มดแดงบ่ ไม้ของกระป๋อมข้างในยัง ไปสิมื่นอยู่บ่วะ
มื่น
แปนขนาดมองได้ก็ได้พี่น้อง มองได้ก็แปนเบิดนี่เนาะ แห้งเบิด แห้งคักอยู่ปีนี้ ห่วย แม่หนู เบิ่ง มันไข่คู่โผล่ไปลักนี่
ฮะ
นี่ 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 นี่
โอ้ย เขาเจ้าแย่แล้ว เจ้าแย่เบิดละหั่น
นั่น ไข่อยู่เด้น่ะ นั่น
โอ้ย จ้าดอก มันบ่ได้เตรียมหยังมา
โอ้ย ไข่พุ่น อุ้ย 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 <laughs> โอ้ย อุ่น โอ้ย เข้ามาคอเลยบาดนี้ ไวคักเด้อ ไข่อยู่ ไข่อยู่ ของสูง ของสูง คือมดแดงเนี่ย เห็นบ่ ไข่บ่ได้น่ะ
เออ หั่นละ
คือไข่น้ำมันใหญ่เนาะ เป็นหนิงบ่ แย่ไข่บ่แนะนำ พวกไข่น่ะ ไปตองมันแห้งน่ะ ไข่
นั่นเขาเจ้าแย่แล้วก็มี
อุ้ย
มีน้ำใบอันนี้ ถูกปลา
โอ้ย ไป อ่ะ ตอนนี้ก็ โอ้ แต่ว่าส่ำนั้น ส่วนละอ่อนน่ะเมียแพง เฮามาแย่งคืนกลับละตาวคืนละเมือบ้าน ละตาวคืนเฮาเมือบ้าน อ้าว มดเป็นยังหั่งตอนนั้นก็กัดหน้ากัดหลังได้บัดมดก็ได้เนาะ มดแดงกัดแข้งกัดขา โอ้ แปลกนี่เจ้าเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ ตัวนี้คือบ่ไถไว้ปะ
ไถได้
ฮะ
ฝนตก ไถบ่ได้นี่นี่
ไถ นิ้งบ่มาไถนี่
เออ มันบ่เข้า
บ่เข้าแล้วแม่นบ่ บ่เข้า
มันสิปลูกมา
บักม่วงเบิดพอดีพี่น้อง บักม่วงบ่มีเลย
เห็นแต่หน่วยใหญ่มันเป็นใหม่
เออ เป็นใหม่ข้างหลังเป็นใหม่อยู่
ก็กินเบิดละ
โอ้ นี่บ่
พันธุ์ต้นคูนน่ะ เขาแกงบักม่วงนี่นี่
แม่นอยู่ เออ เสียงหน่อย ค่อยนั่งมา อ่ะ พี่น้องมาฮอดนี้ ให้ฟังเสียงแคนอีกเนาะ จากเถียงนาสตูดิโอ เสียงนาสตูดิโอ เป็นบรรยากาศสดๆ หน่อย ลมว่อยๆ เนาะ โอ้ ออกมาทุ่งมาท่า ลมว่อยๆ เด้อพี่น้อง ลมว่อยๆ เนาะ ก็เลยสิให้ฟังเสียงแคนสดๆ มื้อนี้ออกมาเลาะไฮ่เลาะนา กับภรรยา สาวบุญล้น หมอลำบุญล้นเนาะ ตอนนี้ไปหาเลาะเบิ่งผักเบิ่งหมี่อยู่ แต่สิให้พี่น้องได้ฟัง ฟังเสียงแคน เสียงแคนแห่งแดนอีสาน เป็น ดนตรีชิ้นเอกของ อีสานบ้านเฮาเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้นำมานี่เพิ่นเอิ้นว่าแคนสิบครึ่งครับ แคนสิบครึ่งโอ้ยสมาลมเย็นดีแท้เนาะนี่เนาะ ลมว่อยๆลมวีๆเดือน4เดือน5เนาะ ให้พี่น้องเฮาได้ฟังทั้งซอยเพิ่นเอิ้นว่าทั้งซอยเนาะพี่น้องทั้งซอยหรือทั้งตัด แคนทั้งจัดแคนทั้งซอย อ่ะ เมื่อกี้เนี่ยก็ไปยามลอบมา <laughs> ปลาบ่ถึง ไปยามลอบมาปลาบ่ถึงเนาะ ได้ฝ่ายเจ้าของแต่ว่าเขาเจ้าเป็นคนใส่ก็เลยลองยามเบิ่งเนาะพี่น้องเขาเลยมาขึ้นมานี่ก็เป็น เถียงนาน้อยสตูดิโอลองฟังแคนเป็นฟังทั้งซอยเนาะ เอาผ่านไปนี่คือลายทั้งสอยเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ลายทั้งสอยใหญ่ โดยแคน 10 ครึ่ง แคน 10 ครึ่งเพิ่นว่า อันนี้เป็นลาย เพิ่นเอิ้นว่าลายสอยพื้นฐานจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีเสียงพิณเสียงแคน มีเสียงแคน เสียงแคนแห่งแดนทุ่งนามาฝากเนาะพี่น้อง นิดๆหน่อยๆ มาฝาก มาเป็น เพิ่นเอิ้นว่าเปิดการมองเห็นสำหรับช่องยูทูบบ่าวอีสานพิณแคน ก็ขอขอบคุณสำหรับแฟนรายการบ่าวอีสาน หรือว่าเป็น FC เนาะ จนยอดผู้ติดตามขึ้นมาถึงหลักหมื่น บ่าวอีสานนี่ก็มีความภูมิใจนะพี่น้อง มีความภาคภูมิใจ ดีใจที่แฟนรายการเฮาเพิ่นให้การสนับสนุน ส่งเสริมผลักดันเนาะครับ เบิ่งรายการบ่าวอีสาน ติดตามรายการบ่าวอีสานทุกช็อต ทุกคลิป ทุกรายการเนาะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงก็แล้วกันเนาะ เอาสั้นไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งทางพุ้นล่ะ ว่าทางไฮ่ทางหยัง ไปเบิ่งหมากแข้งหมากเขือ พอได้มากินกับป่น <laughs> เนาะ มื้อนี้จักสิกับป่นหยังเนาะ ไปยามรอบก็บ่ได้ปลา <laughs> เนาะ หรือว่าเจ้าของรอบเพิ่นยามเมือล่ะ เจ้าของฝายมันก็เลยบ่หมานเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง อ่ะ บ่พันว่ากันเนาะครับผม อ่ะ พ้อกันในรายการต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะครับ สวัสดีครับ